สวัสดีครับผม นี่ก็อยู่ผมบ่าวเนม เกษตรวันหยุดคือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาเก็บข้าวหมากถั่วครับ พามาชมสวนหมากถั่ว ตอนนี้หมากถั่ว ของเราก็ได้30มื้อแล้วครับ ได้เดือนหนึ่งพอดี ค้างออกยาวแล้วครับ นี่บ่ได้มาเบิ่ง3มื้อครับ ค้าง ออก ยาวแล้วครับ ยาวไวอยู่ครับ ก็คือ ตัวนี้55มื้อ อย่างช้าก็ประมาณ60มื้อครับสิได้เก็บผลผลิต แต่ตอนนี้เครือก็ กำลังสิได้ครึ่งค้างอีกเหลือเวลาอีก25มื้อครับสิได้เก็บผลผลิตเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่า มันสิ ครบกำหนดเป๊ะตามที่ข้างกล่องเขาเขียนไว้บ่ครับ ครับมื้อนี้ก็แดดจ้าครับ ร้อน ในส่วนของหน้านี้ก็เป็นหน้าหนาวแบบ ก็สิลมนิดหน่อยครับดินก็สิแห้งไวเฮาคือสิให้น้ำ ดูกว่าหน้าฝนครับ เพราะว่า ทั้งแดดทั้งลมแป๊บเดียวก็แห้งครับ ในส่วนของ ที่ยังบ่ทันเป็นหน่วย ผมก็สิให้น้ำประมาณ3มื้อเทื่อหนึ่งครับเพราะมีผ้าคลุมอยู่แล้วก็ สิบ่แห้งไวถึงขนาดนั้น ในส่วนปุ๋ยในช่วงนี้ผมก็ให้ดูครับบ่คือหน้าฝนหน้าฝนผมสิให้ในช่วงปลูกรอบแรกผมสิให้แค่2รอบ ก่อนเก็บผลผลิตพอได้เริ่มเก็บปุ๊บผมก็สิให้มื้อเว้นมื้อหรือ2มื้อเทื่อหนึ่งจั่งซี้ครับ แต่ในส่วนหน้านี้ผมก็สิให้บ่อยกว่า ช่วงนี้ผมก็ใส่ประมาณให้ปุ๋ย อาทิตย์ละเทื่อครับหรือว่า5มื้อเทื่อหนึ่ง ผมจะให้ผ่าน ไปกับระบบน้ำหยดเลยครับ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่าเขาสิเริ่ม จอดอกแล้วครับ เขาจะเริ่มมีดอก นี่ครับเริ่มน้อยๆ เขาจะเริ่มออกมาเรื่อยครับพอข้าง พอเครือบอกผิดครับพอเครือขึ้นสุดข้างพอดี เขาก็ สิหน่วย เพราะเพื่อเขาใส่เวลาในการเพื่อสิออก ตัวสิออกแบบเป็น คืนอหย่างเนี้ย นั่นยาวจักหน่อยครับจังเขาจังสิอัน ก้านออกก้านยาวในจักหน่อยเขาจังสิเป็นหน่วย เก็บเครือเขาก็เก็บพันใส่หม่องใดที่ว่าง เอาพันใส่เลยครับ เหนียวม้วนจังซี่เลยให้แต่เขาอยู่ เพราะเราต้องเฮ็ดคอยในจักหน่อยครับ คันเฮ็ดแห้งเดี๋ยวยอดสิหักครับ ในส่วนของผมสิบ่ ขึ้นใหม่ผมสิบ่มีการเด็ดยอดครับ ผมสิปล่อยให้ยอดเขาขึ้นตามธรรมชาติของเขา แล้วเขาสิออก เครือหลายเองครับเดี๋ยวจักหน่อย ช่วงนี้เรา เก็บผลผลิตได้ประมาณ2รอบเครือสิแน่นเลยครับ ถ้าปลูกห่างเป็น60เซนก็สร้าง บ่ได้เด็ดยอดแต่เครือก็หลายคือเก่าครับ ครับผม ในส่วนของการเก็บเครือ ใส่ค้างนี่ คันเราเก็บตอนเช้านี่เครือเขาสิเปราะครับเขาสิหักง่าย ก็คือต้องเก็บช่วงสายๆนิดจักหน่อยหรือแต่ช่วงสายๆแดดสิร้อนแบบนี้ครับ ปกติเราต้องเก็บตอนแลงครับอากาศเย็นพร้อมแล้วก็เครือสิบ่หักง่ายครับแต่พอดีว่า ตอนแลงผม บ่ว่าง พอดีผมได้แวะเข้ามาสวนพอดีผมก็เลย เอาเก็บเลยครับเพราะว่าผมบ่ได้ปลูกหลายขนาดนั้น ต้องเก็บช่วงแลงครับจัง สิบ่ค่อยหักครับ ถ้าช่วงเช้านี่มันเปราะครับเพราะว่าน้ำค้างลง แล้วก็ ช่วงนี้เขาแบบ กำลัง ได้รับแสงใหม่เนาะ เขาเพิ่งตื่นรับแสงใหม่ เขาก็สิเปราะนิดจักหน่อย2 สัปดาห์นี่ หรือ15 มื้อนี่เครือเขาสิเริ่มออกครับแต่ช่วงนั้นประมาณ3-4 มื้อเรามาเก็บก็ได้ครับแต่พอรอบหลังจากนั้นแล้ว ได้ประมาณ3 สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งนี่ เราต้องเก็บซุมื้อครับ นี่ครับอันนี้แห้งปุ๊บหัก พอเครือเขาสิเปราะแห้งเลยครับช่วงนี้เขาอ่อน นี่ คันเฮ็ดแห้งปุ๊บสิหักอันนี้ผมจับปุ๊บแป๊บเดียว หักเลยครับ เราต้องระวังในจักหน่อยครับ นี่คันเราปล่อยไว้ปุ๊บคันเขาไปเองสิ เขาสิย่อยจังซี่ครับ ย่อยลงมาข้างล่างแล้วก็ สิบ่ดอกครับ สิออกเป็น ยอดใหม่เลย นี่ครับ เพราะว่า คันเอาไว้โดนแห้งออกไปไกล บ่ต้องโดนแค่3มื้อนี่ เครือไอ้ยอดเขา สิผอมครับยอดสิผอมสิน้อยเลยสิน้อยแบบนี้ครับมันคือเราเก็บใส่ข้าง ยอดเขาสิอวบ ก็คือพอผ่าน3 สัปดาห์ขึ้นไป หรือเดือนหนึ่งนี่ เราต้องเก็บซุมื้อครับหรือว่าอย่างช้าก็ บ่เกิน2หรือ3มื้อจังซี้ครับคัน4-5มื้อขึ้นไปปุ๊บ นี่ครับตัวนี้แค่3มื้อนะครับนี่ ออกมาส่ำนี้ คันเอาถิ่มไว้อีกมื้อ2มื้อนี่ ยอดนี่สิจ่อยเลยครับสิยืดยาวแล้วก็จ่อยแล้วก็สิสุดยอดไปซื่อครับ เฮ็ดให้ ถั่วเราเสียหายได้ครับ สิบ่งาม เพราะ ผมค่อยมีเวลาเข้ามาเบิ่งครับก็เลยบ่ได้เก็บซุมื้อก็เลยปล่อยให้ยาวแบบนี้ จริงแล้วเราต้อง เก็บ ทุกมื้อครับช่วงนี้ ก็สิมีแมงกินใบในจักหน่อยครับ อันนี้จะเป็นหนอนกิน ช่วงนั้นครับ บ่ได้ ฉีดยา ตัวนี้ก็ ช่วงนี้ก็ได้30มื้อนะครับเดี๋ยว อย่าลืมติดตามไว้นำนะครับว่า60มื้อ55มื้อนี่ สิได้เก็บผลผลิตบ่ครับ หรือว่าต้องเลยไปอีก 4-5มื้อหรือจะได้ก็ ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวช่วงที่ ได้ครบ55ถึง60มื้อหรือช่วง2เดือนนี่เดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่า เขา มีผลหรือยังหน่วยใหญ่บ่พร้อมเก็บผลผลิตยังครับ ในช่วงนี้เราก็ ดูแล ในเรื่องของ เก็บเครือก่อนครับ อีกอย่างที่สำคัญเลยช่วงนี้สิมีเพลี้ยครับ แต่ตัวนี้ผมก็ให้ เชื้อรากำจัด ศัตรูพืชนี่ จัดพวก หนอนเพลี้ยนี่ ไปรอบนึงนะครับ ก็เลยสิ บ่ค่อยเห็นเพราะว่าช่วงนั้น มาหลายครับ ลมหนาวอากาศร้อนนี่ ทางเขตของผมนี่เพลี้ยมากเลยครับ
นี่เพลี้ย
นี่ครับเพลี้ยนี่ครับเพลี้ย นี่ มาใหม่ครับ เขาเห็นในสีเขาก็บีบถิ่มครับเพื่อบ่ให้ แพร่พันธุ์หลายครับ
เต็มเลยนี่
ช่วงยังน้อย นี่ที่ลีอยู่ใต้ใบครับตามซอก ยอด หน้าหนาวก็แดดร้อนครับ อันในส่วนตัวนี้ ก็สิมีเชื้อราตายนะครับเพราะว่า ไอ้มองนี่นี่ มันเป็น ผมมองผมปลูกมันครับปลูกมันสำปะหลังแล้ววันนี้มันก็ผมก็ถอนมันออกก็มีเน่าหลายอยู่ครับ ในส่วนตัวนี้เป็นเชื้อราตายครับเพราะว่า เชื้อราที่ ไอ้หัวมันเน่าครับ ก็ผมไม่ได้ฉีดยาป้องกันเชื้อราเนาะก็เลยเกิดมาน้อยๆก็ตายไปผมก็เอามาซ่อม ก็ขึ้นมาทันหมู่บ่หยังมีช่องว่างอยู่เดี๋ยวก็ออกเครือใหม่ ส่วนไผที่เขามาใหม่ก็ บ่ทันได้เบิ่ง วิธีการปลูก ไถพรวนดินจั่งใดเตรียมดินแบบใด แต่ตัวนี้สิเปียกในจักหน่อยช่วงเตรียมดินอาจสิบ่ค่อย แบบเฟกปานใดเพราะว่า ผมเล็งปลูกเนาะ พอฝนช่วงนั้นตกดุเดี๋ยวสิเสียเวลาโดนผมก็เลยเอาแบบ หญ้าก็เริ่มหลายแล้วครับ เลยเอาแบบเปียกในจักหน่อย ก็เลยปิดก่อนในจักหน่อยผมก็ พอได้เขามาหลังก็ เขาไปเบิ่งคลิปเลยครับคลิปช่วงเตรียมดินปลูกช่วงปลูกช่วงใส่ค้างครับต่อระบบน้ำ ต่อระบบให้ปุ๋ย มีในคลิปก่อนๆนี้ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ เป็นการช่วงดูแลเบื้องต้นใน ก่อนสิออกผลครับช่วงเก็บเครือขึ้นค้างครับ แล้วพอได้กำหนด ครบ55มื้อหรือเดือนหนึ่งนี่ ว่าสิได้เก็บผลผลิตบ่เดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเนม เกษตรวันหยุด นำครับผม เดี๋ยวค่อยพ้อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ